ทุกคนคิดว่ามอดเครื่องปั้นดินเผาในเกม The Sims สี่ อันนี้ จะพาซิมเรารวยเร็วหรือตายไวกันคะ ถ้าติดเกาะแบบร้างๆ จานชามสวยๆ แบบนี้จะช่วยชีวิตเราได้หรือไม่คะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาทดลองอะไรแปลกๆในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่กับน้องมารวย สภาพยับเยินแบบนี้ที่จะมาช่วยทดสอบวิธีรวยลัดใน Sims สี่ ให้เรากันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนจบเราจะสามารถเปลี่ยนสภาพน้องให้เป็นผู้เป็นคนกว่านี้มีเงินซื้อบ้านซื้อรถเลยได้ไหม และสภาพวันนี้คือมารวยติดเกาะค่ะ มีเงินอยู่ศูนย์บาทถ้วน หนังสือหนึ่งกองที่ประกอบไปด้วยหนังสือทักษะปั้นดินเผาสามเล่ม โต๊ะปั้นดินเผาหนึ่งตัว และซากปรักหักพังที่ข้างในไม่มีไฟฟ้าใช้หรือเฟอร์นิเจอร์ใดๆค่ะ กล่องสมบัตินี่เหรอคะ เปิดไม่ได้จ้า และถ้าอยากใช้น้ำจะต้องเดินมาที่น้ำตกตรงนี้และตักน้ำเอาค่ะ และที่ mod นี้น่าสนใจที่จะทดสอบว่ารวยเร็วไหม เพราะว่าเจ้าของ mod เขาเปรยไว้ค่ะ ว่าถ้าทักษะการทำเครื่องปั้นเราสูงมากๆ เราจะขายพวกนี้ให้กับพิพิธภัณฑ์ได้ค่ะ แต่อนิจจาเวลาหนึ่งทุ่มจะครึ่ง การที่จะทำปั้นดินเผาได้ ต้องใช้เงินทุนซื้อดินจ้า แปลว่าอะไร คุณมารวยต้องมาหากบจับปลาเพื่อเอากองทุนอันแรกก่อนค่ะ พระเจ้าจงเห็นใจมารวยและใจดีกับมารวย ขอให้ตกได้ในครั้งเดียวเราต้องการสิบซิมโมเลียนเท่านั้นนะคะ นางได้ปลาแล้วค่ะทุกคน โชคดีมากเลยมารวย มารวยมาพร้อมโชคนะเนี่ย แถม quality excellent อีกค่ะ ขออนุญาตตกอีกหนึ่งตัวก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศสุรานี้เวลากลางคืนก็คือดิฉันไม่มายเลยที่จะติดเกาะ นางจับได้อีกแล้วทุกคน ไม่รู้เอาโชคนี้มาจากไหนโชครัวๆ เราคิดว่าพอแล้วค่ะก่อนที่นางจะตุยซะก่อน เอาละมีต้นทุนตั้ง แปดสิบซิมโมเลียนแล้วนะคะ มาปั้นดินเผารัวๆเลย นี่ไงคะ สิบเอ็ดซิมโมเลียน เลเวลหนึ่งเราจะยังปั้นได้แค่เท่านี้อยู่นะคะ ไม่ค่อยแฟนซีเท่าไหร่ แต่เราเอาแบบดูยากสุดเลยแล้วกันนะคะ จะได้เท่าไหร่ สู้นะมารวยสู้เขานะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะทุกคนเราประทับใจมาก มันใช้เวลาไม่นานอะได้มาหนึ่งใบแล้วนะคะ เอาอีกค่ะ เอาอีก และอันนี้ขายได้เท่าไหร่คะยี่สิบห้าเหรอคะ ไม่แย่เลยค่ะ ขายไปได้ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ กำไรสิบกว่าซิมโมเลียนเท่านั้นเองค่ะ แต่เราจะสิ้นหวังตอนนี้ไม่ได้ค่ะ เร็วไป เอาละได้มาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ได้อีก ยี่สิบห้า ซิมโมเลียนค่ะ และนางหิวข้าวมากเลยค่ะทุกคน เอ่อ เราไปดูกันว่าแถวนี้พอจะมีเตาปิ้งย่างที่เราใช้งานได้ฟรีไหม โอ้ ทุกคนมีห้องน้ำให้เราใช้งานได้ฟรีนะ โอ้ เราค้นพบว่าเราอาบน้ำตรงนี้ได้ฟรีค่ะทุกคน แต่จะนอนตรงไหนกันล่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มารวยก็อาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะหาที่ทานอาหารและที่นอนให้น้องกันค่ะสำหรับคืนนี้ เสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำซะหน่อยนะคะ นางบอกปวดฉี่ แล้วตรงไหนที่มีเตาปิ้งย่างให้เราบ้างหรือไม่มีเลยนะคะ โอ้ my god ทุกคนเตาปิ้งย่างมัน ร้อยห้าสิบอะเราเข้าใจมาตลอดว่ามันหลักร้อยต้นๆน่ะ ใช่แล้วค่ะ หมายความว่าหลังเข้าห้องน้ำนางจะต้องมาปั้นดินเผาต่อไม่ว่าจะหิวเจียนตายแค่ไหนก็ตามไปต่อเลยลูก แล้วคือระยะทางห้องน้ำก็ไกลกับซากปรักหักพังนี่ใช่ย่อยเลยนะคะ กว่านางจะวิ่งมาได้ แล้วถ้าเตามันตั้งหกร้อยเมื่อไหร่กัน เราจะตายก่อนไหมเอาจริงๆ เฮ้ย เราสามารถ create copy ได้ทุกคน แล้วมันก็ copy paste ออกมาทันทีเลยทุกคนแบบนี้ก็ง่ายสิคะ create copy อีกค่ะ create copy รัวๆ แล้วก็ขายรัวๆเลยค่ะ แม้กระทั่งอย่างนั้นก็ได้แค่ ร้อยยี่สิบสอง เองนะคะเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะคะ เช้าแล้ว สู้เขามารวยสู้เขา เฮ้ย นี่เลเวลสองแล้วนะคะ แปลว่าเราจะสามารถ create อันที่ขายได้แพงขึ้นแล้วค่ะ ไปเลิกอ่านกันมารวยเดี๋ยวเธอตายก่อน เราจะสร้างอันที่ใช้เงินเยอะที่สุดในการทำแปลว่ามันน่าจะขายได้ดีนะคะ สถานการณ์ไม่ดีแล้วค่ะ ตอนนี้มารวยบอกว่าทั้งร้อนทั้งหิว ทั้งง่วง ร้อนร้อนเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้เอาเป็นชุดหน้าร้อนนิดนึงนะคะ โอ้ my god ทุกคน สิ่งที่ได้มามันเป็น pure art ที่สวยมากเลย ยังกันใน museum เนี่ย ตอนนี้มี ร้อยห้าสิบเจ็ด simoleon แต่ก็ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดีค่ะ ตู้เย็นอย่างน้อยๆก็ สองร้อย สามร้อย แล้วอะ <gasps> ทุกคนเราเจอทางออกแล้ว Portable Cooler ในนี้มีอาหารค่ะ ร้อยสี่สิบห้า simoleon ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ Have a quick meal เลยหนู กินกราโนล่าหน่อยไหม โอ้ my god ชีวิตไม่ตายแล้วค่ะ ยังไงห้องน้ำก็คืออยู่ไกลมากนะคะ ตรงนี้สามารถนอนได้หรือไม่ ไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตเหมือนกึ่งโกงนิดนึงนะคะว่าของใน mod มีอะไรที่ราคาถูกบ้างไหม สิบสอง simoleon เราซื้อเบาะเก่าๆนี้ได้ในราคา สิบ simoleon นะคะ มาเลยค่ะ มานอนเลยค่ะอีนาง รอดตายแล้วค่ะ เอาละเอาแค่เขียวครึ่งเดียวพอนะคะ เพราะมีอะไรต้องทำต้องจบใน อี พี เดียวอีกนะมารวย มารวยเธอรู้ใช่ไหมว่านี่หมายความว่า เธอจะต้องมาตกปลาอีกแล้วจ้ะ ตุ๊กตาบูดูเหรอคะ อุ๊ย what ทุกคน ตุ๊กตาวูดูขายได้ เก้าร้อยห้าสิบ challenge นี้จะรอดตายได้เพราะตกปลาแล้วได้ตุ๊กตาวูดูงั้นเหรอ เงินเข้ามาทีเดียว เก้าร้อยห้าสิบ เลยอะและเพื่อไม่ให้เหมือนเป็นการโกงนะคะ เงินทั้งหมดจะเป็นต้นทุนในการทำเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดเลยค่ะ yes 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 ได้มาแล้วนะคะ create copy เลย ทุกคนเนี่ยเราตกเลขหรืออะไรหรือเปล่าคะ เพราะทำไม all in all จากตอนแรกเรามี เก้าร้อยห้าสิบ จากเงิน เก้าร้อย เรามี หกร้อย นี่เราเพิ่งทำอะไรอย่างโง่ๆทางคณิตศาสตร์ และทักษะกำไรขาดทุนของเราเท่ากับศูนย์เหรอเนี่ย ขออนุญาตพักตั้งสติด้วยการกินโยเกิร์ตก่อนค่ะ แล้วก็ง่วงนอนอีกแล้ว Oh my god ทุกคนที่ดูอยู่คงบอกว่าพี่เขาทำอะไรเนี่ยนี่มันโง่มากเลยอะค่ะ ไปนอนก่อนเลยค่ะ ขออนุญาตตั้งสติก่อนนะคะ เราคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องซื้อชักโครกค่ะทุกคน เดินไปอย่างนั้นไม่ไหวแล้วค่ะ ก็จะเป็นพุ่มห้องน้ำนะคะ ไว้ตรงโซนห้องน้ำอย่างนี้แล้วกันค่ะ โอเค ฉี่เรียบร้อยแต่อะไร นางสกปรก shower เลยค่ะกว่านางจะเดินมาถึงน้ำตกหมดไปละครึ่งวัน แต่ว่าอะไร challenge นี้ทิ้งสมองเหมือน challenge ซิมแปลกไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวเอาสมองกลับมาใช้ค่ะทำอันนี้ด่วนเลยค่ะ เธอจะต้องทำเครื่องปั้นอยู่ตรงนี้อย่างน้อย ห้า อันนะ ฉันถึงจะให้เธอไปพักอย่าหยุดค่ะทำอีกค่ะ แต่ตอนนี้เรายังขายให้ museum ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทักษะนั้นแค่เลเวลสอง เดี๋ยวเราจะอ่านหนังสือสักนิดนึงหลังจากนี้นะคะ วิเลเวลสามแล้ว เอาขายออกไปอีก ร้อยสามสิบ จ้ะ ตอนนี้มีเงินอยู่ เจ็ดแปดเก้า แล้วนะคะ ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ เพราะตอนแรกมี เก้าร้อยแน่แปลว่า Pottery แบบใหม่ unlock ค่ะอู้เป็น cup สวยงามมากเลยอะทุกคน นึกว่าจะแก้วใหญ่ อันแค่เนี้ย หล่อนจะให้ใครกินน้ำจากแก้วนี้ จิ้งจกเหรอ เราว่าทำ Roman plate ยังไงก็คุ้มกว่านะคะ โอ้โห ดูความดีงามของ mod นี้ลวดลายก็คือเอาเต็มไปเลยค่ะ หลังจากนี้ก็คิดว่าจะไปงีบซะหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เป็นเวลาตีหนึ่ง แต่หาได้แค่ไม่จัดการตัวเองได้เรียบร้อยประมาณหนึ่งแล้วมาอ่านหนังสือต่อเลยจ้ะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วใกล้จะเลเวลสี่แล้วนะคะ เอาใจช่วยนางกัน โอเค มาปั้นดินเผาอีกสักนิดนึงค่ะ เลเวลสี่ไหนดูซิปั้นอะไรได้ ว้าว ปั้นแจกันได้แล้วนะคะ ทุกคนลองกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วแจกัน โห ความสวยงามให้สิบอะยากจุงไหนนี่จะขายได้เท่าไหร่ <gasps> ขายได้สามร้อยหกสิบเลยนะคะค่าทำแค่เก้าสิบเองทุกคน นี่เป็นกำไรถูกไหม หนึ่งพัน แล้วนะคะ นางไม่ไหวแล้วนางไปนอนด้วยตัวเองแล้วค่ะ เข้าใจได้ อยากให้นางได้ทานอาหารจริงๆ ปลาย่างก็ยังดี งั้นจะลงทุนนิดนึงค่ะ จะได้อิ่มนานๆนะคะ ด้วยเตาย่างปลาอันนี้ มา สี่ร้อยสามสิบหก จะเป็นต้นทุนทุกอย่าง ไหนเธอเป็นอะไรบ้าง แก้ไขให้หมดเดี๋ยวนี้ อ้าว เข้าห้องน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็อะไรนะคะ hygiene ล้างมือเลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาตักน้ำตรงบ่อนี้แล้วก็อาบน้ำสักนิดหนึ่ง พี่ พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย นี่ barbecue chicken สักมื้อกัน มาครับเลยสิ่งที่กำไรเราเจอและก็คืออะไรแจกันนี่ดีมากเลยค่ะ เอาได้มาแล้วจ้ะขายได้สามร้อยหกสิบเหมือนกันเอาอีกอีนาง เอาล่ะขายออกไปอีกสามร้อยหกสิบจ้ะ ราคามันตกนะคะ ไม่รู้ขึ้นกับอะไรเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ ว้าว ลายนี้ก็สวยนะคะ ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบ มันราคาลงแล้วค่ะ เพราะว่าน้องทำนานแล้วต้องพักค่ะ ไหนๆเราก็มีเงินแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนชักโครกดีๆนิดนึงนะคะ นี่อันนี้ใช้งานได้สองร้อยห้าสิบ เอาล่ะทุกคนเราจะขออนุญาตใช้ตัวที่เป็น mod นะคะ เพราะมันดูเข้าบรรยากาศมากกว่า แต่มันราคาเท่ากัน ฉะนั้นไม่ถือว่าเราโกงเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนนี่มันเข้าบรรยากาศ อ้าวมากินปลาย่างกันก่อนเริ่มงานจ้ะ มันเหมือนไล่งับหางตัวเองมากเลย เพิ่งมีเงินสามร้อยคือลำบากมากอะโอ้ยทุกคนเลเวลห้าแล้วนะคะ หรือยังไง หรือตอนความหวังจะริบหรี่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อเลเวลสูงขึ้นหรือไม่ ไหนดูซิเลเวลห้าทำอะไรได้ โอ้ my god ทำ souvenir ได้นะคะ เช้าวันใหม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพายุเข้า เอาละใช้ชีวิตใต้ดินแบบมืดๆหนึ่งวันนะคะ เอาละจะขายได้เท่าไหร่กันได้สามร้อยนะคะใช้ได้เลย เอาละอันที่สองขายได้เท่าไหร่สามร้อยเหมือนกันวิได้หกร้อยแล้ว ได้พันเอ็ดแล้วแหละทุกคน อันต่อมาก็ยังสามร้อยงั้นไปต่อจะรออะไรล่ะคะ แสดงว่าวันนี้เราจะมีเงิน สองพัน กันเลยทีเดียวนะเนี่ยทำเป็นสิบสิบอันเลยสิทุกคนจะหยุดเพื่ออะไร แต่เราไม่รู้ว่าเลเวลไหนเราถึงจะสามารถขายให้ museum ได้อันนั้นน่าจะกำไรดีกว่าเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มีเงินอยู่ สองพันเจ็ดร้อย แล้วภูมิใจในนางมาก speed มันมาแล้วทุกคน speed มันมาแล้ว ไหนดูซิว่าเลเวลหกทำอะไรได้บ้าง <gasps> โอ้ทำแจกันแบบอลังอลังแบบกรีกแบบกรีกอะทุกคนได้เลยอะเอาเลยค่ะลุ้นมากเลยทุกคนว่าจะขายได้เท่าไหร่อุ้ยคุณภาพ excellent ด้วยนะคะ ทุกคนมันสวยมาก โอ้ my god ทุกคน โอ้ยน้ำตาจะไหลดีใจแทนมารวยเราสามารถขายให้ museum ได้ในราคา พันเจ็ดร้อย ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ speed มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เลเวลหกนั่นเองค่ะที่ทุกคนต้องปั่นค่ะไงมีเงิน สี่พัน จุกๆแล้วไงคะทุกคนขายให้ได้อีก พันเจ็ดร้อย จ้า รวยแล้วทุกคนรวยแล้วรวยแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่ไฟไหม้ได้เงินประกันสองร้อยหกสิบและอันนี้เท่าไหร่หกร้อยห้าสิบนอนค่ะนอนพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันโกยค่ะทุกคนโกยแน่นอนอ้าวในเมื่ออากาศดีแล้วก็ขึ้นมาทำหม้อข้างบนกันค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะสิ่งนี้ค่ะขายดีมากขายให้ museum อีก พันเจ็ดร้อย จุกๆจ้าทุกคนเรามีเงินจะหมื่นนึงแล้วแล้วก็เพื่อให้เก็บอาหารได้นะคะเราก็เลยซื้อตู้เย็นเก่าๆนี้มาวางอาหารให้น้องนิดนึงค่ะจะได้ไม่ต้องทำบ่อยมาสู้เขามีเงิน แปดพัน กว่าแล้วเอาอีกเอาอีกไม่น่าเชื่อมีเงินหมื่นเอ็ดแล้วนะแต่เราจะเก็บไว้ spend ทีเดียวค่ะทุกคนเอาพันเจ็ดอีกอันเลยจ้ะหมื่นสี่แล้วนะคะตอนนี้ทุกคนเมื่อกี้เรากดผิดเมื่อกี้เราสามารถขายให้ private collector ได้ในราคา สองพันหนึ่ง Roman Style Calyx ได้แล้วนะ โอ้ my god น่าตื่นเต้นมากไปเลยลูกไปเลยนี่นะคะทุกคนที่บอกว่าขายให้ private collector ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิ่งนี้ขายให้ private ได้เท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบเองเหรอแต่มันทำเสร็จเร็วไงคะไม่เอางั้นเราทำชิ้นใหญ่ไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะอ๋อไม่นะพอทำไปเยอะๆก็เหมือนเดิมค่ะราคาตกอีกแล้วค่ะอ่ะกลับมาอาบน้ำที่น้ำตกนิดนึงนะคะจะได้มาเก็บน้ำด้วยค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำที่ใส่ตู้เย็นหมดหรือยังนะคะแล้วมันก็อาจจะถึงเวลาที่แบบว่ามีโต๊ะอะไรที่มันวางของกินข้าวได้สักตัวนะคะมาดูลำบากเหลือเกินอะไงชินการใช้ชีวิตแบบคนป่ามีโต๊ะเก้าอี้ไม่นั่งยืนกินจ้าเตียงนี้มันความต้องการเต็มช้าเราจะเปลี่ยนเป็นเตียงดีๆให้นะคะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ก็พอค่ะสิ่งนี้ก็พอได้นะคะนี่เอาเป็นลายทานตะวันนิดนึงเลยเนี่ยเห็นไหมการนอนเต็มเร็วกว่ามากอะทุกคนประหยัดเวลาเอามาเครื่องจักรปั้นดินเผาของฉันต่อเลยค่ะได้มาอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮ้ยโมเมนต์ประวัติศาสตร์ขายอันนี้ออกก็จะมีเงินถึง สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะคะตอนนี้มี สองหมื่นสามพัน แล้วนะคะทุกคนคิดว่าวันนี้เราจะถึงเลเวลแปดและจะได้เงินถึง สามหมื่น ไหมนะคะจะ สามหมื่น แล้วอะทุกคนจะ สามหมื่น แล้วในวันเดียวอะและเลเวลแปดทำอะไรได้เพิ่มคะโอ้ดูดีเชียวค่ะลองเลยค่ะว้าวหน้าตาดีมากอะทุกคนสุดท้ายแล้วความคุ้มก็อยู่ที่ของที่ใช้ต้นทุนในการสร้างสูงๆอย่างพวกแจกันใหญ่ๆนี่นะคะเอาละผ่านมาอีกหนึ่งวันเรามา max skill การ craft แล้วมาดูกันว่าของที่ขายได้ราคามากสุดเมื่อ skill เต็มแล้วจะเท่าไหร่ค่ะตอนนี้มี สามหมื่นสี่พัน แล้วทุกคนไม่น่าเชื่อ ห้าหมื่น ก็ไม่ไกลเกินไปนะคะตอนนี้มีเงิน สี่หมื่น แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ skill ปั้นหม้อก็เกือบจะเก้าแล้วนะคะไปอีกหน่อยค่ะไปอีกหน่อยค่ะมารวยสู้เขากลายเป็นว่าจะมีเงิน ห้าหมื่น ก่อนถึงทักษะเลเวลเก้าซะอีกค่ะคุณโอ้ทุกคนนางมีเงิน ห้าหมื่น แล้วเก่งมากมารวยเลเวลเก้าแล้วนะคะทุกคนดูดีว่าจะมีอะไรใหม่บ้างและล่าสุดก็มีเงิน ห้าหมื่นห้าพัน แล้วจ้าจะ หกหมื่น อยู่แล้วอ๋อดูดีมากเลยค่ะแต่จะขายได้เงินเยอะหรือไม่อ้าวสวยงามค่ะแต่อย่าบอกนะว่าขายได้แค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วตอนนี้เราก็มีเงิน หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะทุกคนมันเริ่มเร็วทุกคนเริ่มจะเห็นภาพและเพราะเราทำได้ทีละ สองพัน สองพัน วันหนึ่งก็เกือบหมื่นเดี๋ยวแล้วทำไมหนูเป็นลายเสือลูกน้องเป็นอะไรเราก็คิดว่าเราจะสามารถสรุปกันได้แล้วนะคะเราใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์กับอีกสามวันซิมนะคะในการทำเงิน ห หกหมื่นหนึ่งพัน simoleon ทุกคนเราเข้าใจว่า เก้า คือ max แล้ว งั้นเราไปต่อไหมอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันซิม ก็จะรวมเป็นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กับอีก ห้า วันซิม ทุกคนไปดูต่อกันอีกนิดนึงค่ะ Oh my god คือผ่านไป สาม วันปั้นหม้อไปเกือบ ยี่สิบ ได้เงินมาเกือบ เก้าหมื่น แล้วถึงขึ้นเลเวล สิบ ถึง max ได้นะคะ มันไม่ได้ max ง่ายๆเลยค่ะทุกคน ได้เงินเกือบแสนก็จริง แต่ว่ามันแสนสาหัสมากเลยค่ะซิมดิฉันจะตายเอา โอ้เราสามารถที่จะทำของชิ้นใหญ่ชิ้นอื่นได้แล้วนะคะ มี blue teapot ที่ดูอลังการเชียวน่าจะขายได้ดีเลยนะคะ ลองทำดูสิ What ก็คือหน้าตาดีมาก เป็นหม้อดินเผาที่detail ดีงามมากเลยนะคะ mod นี้ เอ้า ก็คือสามารถที่จะใช้ทำชาก็ได้ค่ะทุกคนถ้ามีไฟฟ้านะ แต่ว่าพอดีที่นี่ไม่มีค่ะ อุ้ยกานี้ก็สวยนะทุกคนสีเงินเชียว และข้อสรุปก็คือ mod นี้ทรหดแต่รวยค่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์ ห้า วันในการได้เงิน แปดหมื่นแปดพัน simoleon และไม่คุยกับใครเลยในพื้นที่ off the grid แบบนี้ค่ะ และเราสามารถใช้เงินเปลี่ยนแปลงพื้นที่จากแบบนี้ จะกลายมาเป็นบ้านเรือโจรสลัดสวยๆแบบนี้ได้ จากการตรากตรำปั้นหม้อเป็นเวลาเกือบ สอง สัปดาห์ของซิมค่ะ ก็ได้ข้อสรุปว่าแสนสาหัสแต่คุ้มทุนนะคะ และที่ลืมไม่ได้คือเราต้องแปลงโฉมมารวยจ้า เข้าซาลอนดีๆไปเลย เสื้อผ้าต้องโยนทิ้งไปค่ะเผาด้วย ใส่เสื้อผ้าแบบชาวเลน่ารักสดใสสุดๆ เอาทาปากให้สดใส แก้มต้องมาจ้ะ น่ารักสุดๆแล้วแหละมารวย และบ้าน pirate อันสวยงามนี้เราไม่ได้สร้างเองนะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใน description อีกทีเราโหลดมาจากแกลเลอรี่ของคุณ SarahAmina ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบบ้านหลังใหม่ของนางและ enjoy content ทดสอบ mod ในวันนี้อยากโหลดก็ดูลิงก์ใน description กันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันในวันนี้นะคะ น้องมารวยขอตัวไป relax หลังจากที่กรากกรำมานานกันก่อนนะคะ เราไปทัวร์ชมบ้านตอนท้ายกัน แล้วก็เจอกันครั้งหน้าขอให้มีความสุขนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ